เพจดังแฉแซบชี้เป้าชัดนักร้องดังรีเทิร์นเมียน้อย รอปล่อยหลักฐานเด็ด เรียกว่าเป็นเรื่องราวข่าวเมาส์คนในวงการบันเทิง มีออกมาไม่รู้จักหยุดหย่อน ล่าสุดวันที่ ห้า กันยายน สองห้าหกหก เพจ Facebook อีกี้ขยี้ข่าว ได้โพสต์ข้อความสุดแซ่บแฉนักร้องดังรีเทิร์นเมียน้อยโดยระบุข้อความว่าบรรลัยเกิดมีมูลว่ะ รอรูปมีคนเจอจริงๆ มิงกะลาบานุ่นและแถน บาปกรรมจงมี ใครอ่านโพสต์นี้แล้วมีรูปส่งมาซะดีๆ มึงจะช่วยได้หลายชีวิต เดี๋ยวให้รางวัลเผือกอวอร์ดปีใหม่ก่อนที่อิกกี้ขยี้ข่าวจะได้โพสต์อีกว่ามึงกะละบ้าวงเล็บมิงกะละบา วันเสาร์ที่สองณโรงแรมแพนแปซิฟิกยังกอนเมียนมา เอ็ม เอ็ม พยานมากกว่าสามปาก รอแค่ภาพถ่ายอีแฮน เพิ่งได้ข่าวว่าเป็นแค่ เอฟ ซี นอกจากนี้ทั้งยังเขียนข้อความใต้โพสต์ดังกล่าวเพิ่มเติมด้วยว่า รอบนี้คนที่พบเห็นใช้เป็นพยานในชั้นศาลได้ด้วย มึงจบแล้วแฮน พี่ชายกูกลับมาแล้วเย่เย่เจอกัน ขณะที่ทางเพจ Facebook อรรถรสได้นำประเด็นบอกใบ้มาขยี้ต่อด้วยการโพสต์ว่าฮึมรักนี้รีเทิร์นมิงกะลาบา พร้อมทั้งบอกอีกว่าไว้ตายแล้ว ฉันไปพม่าวันที่แปดเธอว่าฉันทันไหมหรือไม่ ฉันไม่รู้ฉันไม่รู้อีกี้ขยี้ข่าวถามอีกี้เลย ซึ่งก็มีชาวเน็ตต่างเข้ามาคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์กันสนาน